เจใช่ครับเพราะว่าเราติดภารกิจไปอยู่ต่างประเทศมาครับไปเป็นเขยญี่ปุ่นมาคิดวิบบีไงบ้างกับประสบการณ์ต่างประเทศก็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศนานมากขนาดนี้แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทํางานของกองต่างประเทศด้วยครับบินประมาณ 3ประเทศรวมประเทศไทยไหมครับประเทศไทยนี่คือแหวนมาเก็ตเสื้อผ้าแล้วบิตรร่อถึองว่าถ้าลงประเทศไทยด้วยก็4ก็4ครับผมก็มีบินไปถ่ายมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทย เพื่อเตรียมตัวไปอิตาลีช่วงแฟชั่นวีคแล้วจากอิตาลีก็ไปลงที่ญี่ปุ่นเลยแล้วเสร็จจากญี่ปุ่นก็กลับมาไทยแล้วก็ไปจีนไปฝรั่งเศสแล้วก็กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งครับชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ไงบ้างก็แต่างที่มันก็ไ้ทจะ่จาศครับผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันเลยครับเพราะว่าผมถึงส่วนใหญ่ก็พักผ่อนก็นอนครับผมอ้อย่างญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างกับสกรา์ ญี่ปุ่นสนุกญี่ปุ่นสนุกอาจจะด้วยเพราะว่าเป็นประเทศที่เราไปค่อนข้างบ่อยด้วยแล้วเราค่อนข้างจะคุ้นชินกับวัฒนธรรมเขาในประมาณหนึ่งแล้วเราก็เลยอาจจะใช้ชีวิตง่ายในระดับหนึ่งเลยครับการทำงานร่วมกันกับเขาเป็นยังไงดีครับสนุกคือพี่ๆีทุกคนก็คือน่ารักคอยเหมือนเห็นว่าเราเหมือนเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละเขาก็พยายามคอยเทคแคร์คอยดูแลคอยแบบให้เราไม่เครียดหรือว่ารู้สึกเอ็นจอยแบบเขาใน,ในกองด้วยมันมีบนเต็มภาษา ก็นิดนึงแต่ดีพุที่ว่าผมมีพี่ล่ามคอยอยู่ด้วยพี่เขาก็คอยช่วยแปลคอยช่วยอะไรทําให้แบบเราคุยกันสนุกเอาจริงพอพอได้ทํางานด้วยกันได้ได้สัมผัสถึงนิสัยของพี่ๆีนักแสดงทุกคนมันเลยทําให้รู้สึกว่าเรื่องของภาษามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะทั้งประสรเยอะเยอะเยอะทั้งประสบการณ์การทํางานแล้วก็ การใช้ชีวิตต่างๆด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องบินบ่อยแล้วก็บินติดแล้วก็ไกลบ้านมากขนาดนี้ด้วยก็ดีครับผมสนุกด็คิดถึงเะมนจริงผมแบบโทรโทรหาคุณแม่เกือบทุกวันเลยเพราะว่าคิดถึงเด็กๆอาซานน้องอาซากับน้องก้องเต้ครับผมเราก็พยายามโทรหาคุณแม่ถามว่าเด็กๆเป็นไงบ้างดื้อหรือเปล่าวันนี้ถ้าอย่างเชโยพกับอาซานเขาดูแต็งที่ไปทำงานเริ่มมา จพอได้ไม่ไม่สนใจส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะเอาจริงๆอาซากับน้องกองเต้เอ้ยน้องอาซาเนี่ยเป็นแมวที่ผมรู้สึกว่าน้องเขารู้ว่าแบบตรงอันนี้อันนี้คือกล้องเขาก็จะพยายามแบบปิดหน้าหนีนะหรือไม่พอเห็นกล้องปุ๊บก,กล้องเข้ามาใกล้เขาก็จะแบบเดินหนีไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องกองเต้สูกล้องมากึตอนพอ่เรากลับมานี่คือเขาจะจำเราได้ไหมแบบมีมาหา น้องก้องเต้มีน้องก้องเต้มีน้องก้องเต้เขาจะเป็นแมวที่่อนข้าติดคนพอเจอเจอเรากลับมางนองก็จะเดินเข้ามาอ้อนเดินมาถูอะไรเงี้ยแต่อาซาก็เหมือนเดิมครับนอนไม่สนใจอะไร่าไรเป็นครั้งแรกวันนี้จำถังบ้านนานใช่ใช่นี่ครั้งแรกเลยครับผมก็แอบมีคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงอาหารไทยคิดถึงผัดกะเพราอะไรเงี้ยครับอะไรที่เป็นความน่าชอบพอนกับตอนที่ อันนี้อาจจะเคยเล่าไปหลายทีแล้วแหละเอาเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่เรามีโอกาสได้ไปเยือนพี่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นอ่าพี่พี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นประเทศที่พี่พี่แฟนคลับเรียบร้อยมากแทบแทบแบบจะไม่กรี๊ดไม่ไม่ค่อยส่งเสียงหรือว่าอะไรเนี้ยเพราะว่าปวติ๋เวลาเราไปแต่ละประเทศประเทศมาเนี่ยเวลาเราเปิดตัวออกมาออนสเตจอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบกรี๊ดแบบส่งเสียงแต่พอพี่ญี่ปุ่นก็แค่แบบนั่งนั่งเอาเอาทับหรืออะไรครับนั่งตก แค่นั้นเราก็แบบเราเราออกผิดคิวหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาด้วยแล้วเราต้องบิวเขายังไงให้เอนเนอร์จีเขาองไเขาไปเรื่อยๆเราก็ต้องบิวเขาไปเรื่อยๆอะไรครับผมเขาก็จะเริ่มสนุกสนุกเราไดเรื่อยๆสนุกหรือเขาแรงขึ้นอ่าใช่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 เขาจะแบบสบัดสบัดแรงขึ้นช่วงไหนเขาจะเริ่มสนุกเขาจะสบัดตามเราไปเรื่อยๆแต่เรื่อยๆเป็นนักแสดงเราไม่แรงดันเรา แรกๆกดดันแรกๆกดดันแต่พอรู้ว่ามันเป็นเนเจอร์ของพี่ๆเขาเราก็เออพยายามแบบเอนเตอร์เทนวิวเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละค<ะ>้อใช่รับอาใช่ครับผมอันนี้อ,า,อาจจะรอรอซีรีส์<ช>ออนก็อาจจะมีภาพภาพเบื้องหลังออกมาเรื่อยๆเพราะจริงๆก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกันเราไปถ่ายยังม อ๋อไม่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 เลยครับผมพี่ๆเป็นขับชาวญี่ปุ่นน่ารักคือแบบเขาเขารู้ว่าเรามาทํางานเขาจะแบบไม่มายุ่งกับเราในในพาร์ทของการทางานแต่พอหลังทํางานเสร็จเนี้ยเวลาเจอพี่ๆเขาตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็ทักทายกันปกติอะไรทุ่งอ่ะทำอะไรอ่ะวันศุกร์ตอน7โมงเลิกสีนคุณมาทำอะไรกับห้องกินข้าวอะไรเงี้ยผมก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเราก็ไม่พ่อยได้เที่ยวแล้วก็ทํางานเสร็จก็หาร้านกินข้าวแล้วกลับห้องเพื่อไปทํากันบ้านของอีกวันหนึ่ง มไม่แล้วครับไม่แล้วจริงๆอาจจะเพราะว่าผมผมมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยด้วยเราเลยไปช้อปปิ้งค่อนข้างบ่อยแล้วพอเหล่านี้เรามาอยู่นานก็เลยเออเกลี่ยนเวลาช้อปปิ้งมาเป็นเวลาพักผ่อนดีกว่าเพราะเราต้องทำงานติดกันค่อนข้างหลายวันด้วยที่มันไม่ไดกับไทยมันบินไปบินมาบินแลถ่ายนึกไม่ถึงภาพเนี้น,นิดนึงนิดนึงอาจจะมีเรื่องของเออเวลานอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมเวลา นอนเราเราก็รู้สึกว่าเรานอนเยอะแล้วแหละแต่บางทีรู้สึกว่ามันมันอาจจะเปลี่ยนที่หรือเปลี่ยนเวลาบ่อยมันเลยรู้สึกว่านอนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับวันที่3เมษายนนี้ครับผมก็ซีรีส์ออนตอนแรกแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับพีออ่ไทยไมได้พี่ไทยก็ได้ดูดดแต่ว่าผมพูดช่องได้ไหมไม่ได้ฝากทุกคนไปติดตามด้วยครับผมถ้าเกิเรื่องเลือดตอนที่พี่อยู่มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าเออ กนสังกัดเป็นยังไงอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิลมากแฮปปี้อะตอนนี้แฮปปี้ทุกอย่างก็รู้สึกว่าเออก็ยังสนุกกับการทํางานตรงนี้อยู่ก็เดี๋ยวเรื่องอนาคตก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องอนาคตแล้วกันครับตอนอ่านข่าวตกใจนะคะก็งงเป็นเป็นฟิลงงมากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนว่าเราจะไม่ต่อสัญญาหรืออะไรเงี้ยผมเราก็งงว่าแบบเออแหล่งข่าวมาจากไหนกันแค่นั้นแค่แค่ฟิลงง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเราเรามีวางแผนยังไงหรือว่ามีสเต็ปในการทำงานอะไรต่อไปอยู่แล้วครับแต่เรารับรู้ฟีดแบ a c จากแฟนๆไหมเขาบอกว่าเขากลัวไม่ได้เห็นกราฟเลยสนาก่อนมันดีเพราะว่ามันไม่มีมา เป็นจริงได้เห็นแน่นอนครับาะว่างานอย่างนี้งานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่พลาดแน่นอนเนี่ก็ได้เจอแน่นอนเนี่เเขาอยา่างไรเขาบอกว่าจับจับไปแจ้งช่องไปว่าคือกีแรกเราจะมีต่างประเทศจับกานอ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเราก็คุยเลยคิวพวกเรื่องงานต่างประเทศเนี่ยว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหล,ละเราก็เลยล็อกช่วงเนี้ยทางานต่างประเทศเลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมมีกิจกรรมกับช่องหรือว่ามีอีเวนต์หรือว่ามีภารกิจที่ไทยมากเท่าไหร่แดงว่าเอหนักเสร็จแล้วมันก็จะมีละครี่ดีหละตาที่ เราติดตามครับเราติดตามเราติดตามแต่พอูีตรงนี้แน่นอนใช่ครับผมจริงๆก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่ที่อยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วเหมือนกันคันปากมากๆเราพี่เราที่เราพีเราทีก็เป็นเป็นเพ่นการแสดงเกี่ยวกับการแสดงนี่แหละก็เดี๋ยวครับเราติดตามด้วยหลังจากซีรีส์ก็จะมี นอกจากวันทองนอกจากซีรีส์ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรจะได้รู้เร็วๆนีไหมคะหรือจะ่อกต้องรอม่ไม่ไม่น่นาไม่นาถามก่อนเพราะไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็ก็อาจจะภายในปีนี้แหละแต่เราไม่ไม่รู้ว่าช่วงไหนก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับผมเพราะผมได้ฟังครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆก หลาคนมองว่าเราเป็นตลาดที่ปุ่นนาาะผลิตมากก็อาจคน่าาเป็นยังไงการเปิดตลาดครั้งนี้มันก็ดีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือยูวแฟนคลับชาวญี่ปุ่นทุกคนก็คือน่ารักน่ารัก,รกด้วยทุกคนอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะให้พี่ๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับที่เป็นของเราอยู่แล้วเงี้ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเจาะกลุ่มตลาดที่พี่ผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้รู้จักหรือว่าได้ได้ได้เห็นความสามารถของนักแสดงไทยมากยิ่งขึ้นด้วยีกอะไรเขาเรียกกับ การู้จังครับกรู้จังการู้จังการู้จังมันจาดยังไงกรับครับใช่ก็จะเป็นกรู้กรูกกรููกรกกรกกรกอะไรนะไปกินเครื่องดื่มอะไรญี่ปุ่นมัเุกๆรอะระรก็การรรูกดี๋ยวรอติดตามแลกนครผมก็ก็มีมีอะรงครัตดามรอติดตามแล้วถามเมวนเ่าเมื่อวานทมีเหตุการณ์ทะตงให้ โอ้โอยอใจผมเป็นอยู่ตะตุ่มแล้วตอนแรกตอนแรกผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็อาจจะด้วยความที่แบบผมติดสั่งขา嘛ครับผมนั่งกินข้าวแล้วก็สั่งขาสักพักเอ๊ะทำไมมันยกโยกยกโยก,โยก,โยก,โยกอะไรอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวพอรู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวก็แบบตกใจเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่เคยเกิดในประเทศไทยด้วยเนาะในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่่ะออแตืมมมันไไีรแต่ตกใจแค่ตกใจลูกหายครับ ใช่เพราะว่าเห็นเห็นที่ที่ห้องม็าแจ้งมาว่าหาหาน้องๆไม่เจอก็เลยแบบแอบใจหายเจอแล้วเจอแล้วตอนนี้กลับกลับไปอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณครับ